ก็มาจากโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองนะคือแบบไม่ใช่เด็กฉลาดมากอะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> ครอบครัวไม่มีปัญหาหรอก <laughs> ก็เชิงว่ามีนิดหน่อย ครอบครัวชายมีเยอะกว่ากูมึงได้มีปัญหาไหนเหี้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ฟังนะ คือแบบว่าเรื่องของเรื่องเลยนะ แต่งยังแกสังเกตดิชุดจรัญแต่งไงก็ไม่ถูกระเบียบว่ะ ดูยังไงมึงก็ไม่ถูกระเบียบ <laughs> กูก็ว่างั้นนะแต่เข้าใจไหมว่ามันทำให้เรามั่นใจข้าราชการเนี่ยมึงต้องเข้าใจว่านอกจากนอกจากไปทำงานแล้วต้องหาผัวเนื่องจากอายุถึงเกณฑ์แล้วใจบ้าต้องให้แกได้ผัวในที่เดียวกัน มาเอาพวกมึงกากเดนใครก็จะไปเอาโง่ ต้องแต่งอย่างนั้นแหละรัดรัดแบบว่าให้แกมั่นใจเขาจะบ้าแต่เสื้อไม่ใช่ฟิตไงเสื้อต้องออกมาหน่อยน่าเกลียดมึงโง่ใช่ปะมึงให้ไปดูครูบ้านนอกไม่ต้องครูบ้านนอกก็ต้องแต่งแบบนั้นไง กระโปรงอะหาจะอ้างว่าสมส่วนไม่ได้หรอกผ่าข้างหลังก็มีไง แกไม่ได้ดูเลยหรอกระโปรงมีหลายทรงถ้าเห็นแกเอวต่ำนี่แบบว่าเห็นช่วงเอวคือแกต้องรู้เลยว่ากระโปรงผิด แม่งขนาดไหนเนี่ยมึงไปปรับปรุงด่วนเลยเดี๋ยวกูจะพูดเอาทีละเรื่องอะไรมึงเนี่ย